พวกเราชาวเนินสง่าวิทยา เราร่วมศึกษาในสถาบันอันลือชื่อ รวมแรงรวมใจสร้างเกียรติไว้ให้โลกลือ เรานี้คือเลือดเนินสง่าวิทยา
ชัยภูมิ ภูมิใจ ภูมิหลายล้ำ
ภูมิแผ่นน้ำ ภูมิพระนา ภูมิผ้าไหม
ก็ไม่สู้
ภูมิแผ่นดิน
รู้วิชา
ภูมิชน
น้อมนำพายึด
คนภูมิชัย
ภูมิใจเถิดภูมิใจคนชัยภูมิ
มั่นประจำใจ ฟ้ากว้างใหญ่
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรากลุ่มยุวเกษตรลูกผึ้งหลวง
มานำเสนอ
หอมดงข้าวฮางชัยภูมิ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่นำข้าวพันธุ์พื้นเมืองของจังหวัดชัยภูมิ มาสร้างมูลค่าเพิ่ม โดยใช้ความรู้ทางวิชาการ ร่วมกับการนำเอาภูมิปัญญาท้องถิ่นของจังหวัดชัยภูมิ มาแปรรูปผลิตภัณฑ์ข้าวหอมดง เป็นผลิตภัณฑ์
ข้าวฮางงอก
เนื่องจากข้าวฮางงอก เป็นสารอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง โดยเฉพาะสารกาบาที่ช่วยบำรุงสมอง ระบบประสาท และสายตา อีกทั้งยังสามารถป้องกันโรคความจำเสื่อมได้ด้วยค่ะ ขอเชิญติดตามได้แล้วค่ะ
รักเกียรติศักดิ์ศรีสร้างความดีมีน้ำใจ สร้างเนินสง่าให้เกรียงไกล
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนเนินสง่าวิทยา สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ มานำเสนอนวัตกรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น
เรื่อง
ข้าวฮางงอกนวัตกรรมเพื่อสุขภาพ
ได้รับการสนับสนุนโดย
ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเนินสง่าวิทยา นายเกียรติ วงศ์ศรี
ครูที่ปรึกษา
นายสารวุฒิช่วยสุข ผู้จัดทำโครงงาน 1. เด็กหญิงที่ตาโหลคำ 2. เด็กหญิงณัฐวรรณเพียงพัก และดิฉัน เด็กหญิงนิชการนองแสงค่ะ ขอเชิญติดตามได้แล้วค่ะ
ข้าวฮางงอกของกลุ่มยุวเกษตรลูกผึ้งหลวงโรงเรียนเนินสง่าวิทยา เป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าดึงดูดความสนใจ และเป็นจุดเด่นของผลิตภัณฑ์ข้าวฮางงอก ผลผลิตจากภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่เป็นองค์ประกอบจากการนำเอาองค์ความรู้ทางวิชาการ มาเพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์ อีกทั้งยังสามารถสร้างรายได้ และยังสนับสนุนการสร้างอาชีพให้กับนักเรียน และชุมชนโดยรอบโรงเรียนเนินสง่าวิทยาได้ดังนี้ค่ะ
1. ข้าวฮางงอก
ข้าวฮางงอกเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้พันธุ์ข้าวพันธุ์หอมดง ซึ่งเป็นข้าวสายพันธุ์พื้นเมืองของจังหวัดชัยภูมินำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ท้องถิ่น เพื่อเพิ่มมูลค่าของข้าวพันธุ์หอมดงให้สูงขึ้น โดยปกติข้าวเปลือกพันธุ์หอมดงพร้อมสี ราคากิโลกรัมละ 17-25 บาท แต่เมื่อนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นจากข้าวฮางงอกแล้ว สามารถจำหน่ายได้ในราคาที่สูงมากขึ้น ประมาณ 40-50 บาทต่อกิโลกรัมค่ะ อีกทั้งลักษณะเด่นของข้าวพันธุ์หอมดง มีลักษณะเด่นเหนียวนุ่ม ปั้นขึ้นรูปง่าย ข้าวสารสีใส แต่เมื่อนำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ข้าวฮางงอกแล้ว จะมีกลิ่นหอมมากค่ะ
2.
2. นวัตกรรมการบ่มข้าวเปลือก
นวัตกรรมการบ่มข้าวเปลือก เป็นวิธีการบ่มข้าวเปลือกที่ลดระยะเวลาในการบ่มข้าวเปลือกลง 1 วัน ซึ่งปกติการบ่มข้าวเปลือกแบบวิธีดั้งเดิม ใช้ระยะเวลาในการบ่มข้าวเปลือก 2 วัน ก็จะได้ข้าวฮางงอกที่มีคุณภาพเดียวกัน โดยกลุ่มยุวเกษตรลูกผึ้งหลวง ได้นำความรู้ทางวิชาการ ร่วมกับภูมิปัญญาท้องถิ่นของจังหวัดชัยภูมิในการทำ
หน่อไม้ซิ่ง
จะนำหน่อไม้มาเผาและแกะเปลือกออก จากนั้นนำหน่อไม้ที่ได้ไปนึ่ง เมื่อนึ่งเสร็จนำหน่อไม้ไปใส่ในถุงพลาสติก รัดปากถุงให้แน่น แล้วนำไปแขวนไว้ เพื่อรักษาอุณหภูมิ ความชื้น และความชื้นสัมผัสภายในถุงพลาสติกที่ห่อหน่อไม้ ทำให้หน่อไม้สามารถคงสภาพและรสชาติของหน่อไม้เอาไว้ได้ค่ะ
นวัตกรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น
นวัตกรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น ของกลุ่มยุวเกษตรลูกผึ้งหลวง โรงเรียนเนินสง่าวิทยา ในการทำหน่อไม้ซิ่ง จะนำหน่อไม้ไปนึ่ง แล้วใส่ในถุงพลาสติก รัดปากให้แน่น แล้วนำไปแขวนไว้ เพื่อรักษาอุณหภูมิ ความชื้น และความชื้นสัมผัส สามารถลดระยะเวลาในการบ่มข้าวเปลือกลง 1 วัน ในการทำข้าวฮางงอก นวัตกรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น เรียกว่า
วิธีการน็อกเมล็ด
ซึ่งทำได้โดยนำข้าวเปลือกไปแช่น้ำอุ่นที่อุณหภูมิ 37 องศา นาน 30 นาที เพื่อทำลายระยะพักตัวของข้าวเปลือก จากนั้นนำข้าวเปลือกไปห่อด้วยผ้าขนหนูที่ชุ่มน้ำ แล้วใส่ในถุงพลาสติก รัดปากถุงให้แน่น เพื่อรักษาอุณหภูมิ ความชื้น และความชื้นสัมผัส ส่งผลให้เมล็ดงอกเร็วกว่าปกติ 1 วัน โดยสังเกตได้จากปริมาณของรากแรกเกิดที่เกิดขึ้นค่ะ 3. การสีข้าว
การสีข้าว กลุ่มยุวเกษตรลูกผึ้งหลวงโรงเรียนเนินสง่าวิทยา เลือกใช้เครื่องสีข้าวขนาดเล็ก เนื่องจากการสีข้าวด้วยเครื่องสีข้าวขนาดเล็ก สามารถรักษาจมูกข้าวไว้ติดอยู่กับตัวข้าวไว้ได้ค่อนข้างมาก
ส่งผลให้ผลิตภัณฑ์ข้าวฮางงอกของกลุ่มยุวเกษตรลูกผึ้งหลวง โรงเรียนเนินสง่าวิทยา
มีคุณค่าทางโภชนาการอยู่ค่อนข้างมาก ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน B1 วิตามิน B2 ไนอาซีน ธาตุเหล็ก ธาตุแคลเซียม โดยเฉพาะสารกาบาที่ช่วยบำรุงสมอง ช่วยบำรุงระบบประสาท และสายตา อีกทั้งยังช่วยลดความดันโลหิต ลดปริมาณคอเลสเตอรอลในกระแสเลือด และความเสี่ยงต่อการเกิดโรคอัลไซเมอร์ค่ะ
4. บรรจุภัณฑ์ของผลิตภัณฑ์
บรรจุภัณฑ์ของผลิตภัณฑ์ข้าวฮางงอก จะเลือกบรรจุภัณฑ์ของผลิตภัณฑ์เป็น
ถุงซิปล็อกแบบพลาสติก
เนื่องจากถุงซิปล็อกแบบพลาสติก สามารถสร้างภาพลักษณ์ของผลิตภัณฑ์ มีความสะดวกต่อการใช้งาน และเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ อีกทั้งถุงซิปล็อกแบบพลาสติก สามารถแสดงให้เห็นถึงตัวสินค้าที่อยู่ภายในบรรจุภัณฑ์ทำให้สามารถดึงดูดความสนใจของผู้บริโภคได้ดีขึ้นค่ะ
ข้าวหอมดงเป็นข้าวฮางคุณค่าเลิศ เป็นบ่อเกิดสารอาหารที่หลากหลาย ป้องกันโรคความจำเสื่อมของร่างกาย การขับถ่ายสะดวกดีมีเส้นใย
อีกทั้งมีวิตามินต้านเหน็บชา ตัดปัญหาโรคประสาทต้องแก้ไข ไขมันน้อยไม่สะสมในร่างกาย ระบบเลือดเดินคล่องดีมีพลัง
โรคมะเร็ง อัลไซเมอร์ ต่อต้านอยู่ ภูมิท่านรู้ ข้าวฮางงอกเป็นของขลัง ทานเหมือนยา แข็งแรงดี มีกำลัง
จากที่ฟังข้าวหอมดงของดีชัยภูมิ หอมดง หอมชัยภูมิ ภูมิใจในสง่าของดีชัยภูมิ พวกเรากลุ่มยุวเกษตรลูกผึ้งหลวง โรงเรียนเนินสง่าวิทยา ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
สร้างเนินสง่าให้เกรียงไกลทั่วชัยภูมิรักเกียรติศักดิ์ศรีสร้างความดีมีน้ำใจ สร้างเนินสง่าให้เกรียงไกลทั่วชัยภูมิ